นี่รู้สึกว่า ต้องเป็นทางข้ามหรือเปล่าครับ ตอนนี้น่าจะทางข้ามไปนี่นะ น่าจะไปฝั่งนี้นะครับ เขาบอกว่าข้างล่างตรงนี้นะครับ เป็น เป็นส่วนของ ศาสนสมบัตินะครับ ที่ทางวัดเขา ปกป้องไว้นะครับ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าความจริง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย ก่อนที่ท่านจะเข้าชมวิดีโอนะครับ ผมขอฝากทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วเลือกทั้งหมดนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ ท่านก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของผมแล้วนะครับ
นี่ครับเข้ามาลึกๆนะครับ สภาพ ของการก่อสร้างก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ยังอยู่ในส่วนของการปรับปรุงพื้นที่อยู่นะครับ การปรับปรุงพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นการปรับปรุงพื้นที่ไร่นาหรือว่าเป็นพื้นที่ของชาวบ้านนะครับ ที่ ไม่ว่าจะเป็นสวนยางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พื้นที่ทำการเกษตรต่างๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะอยู่ในโซนนี้นะครับ ซึ่งทาง กรมทางหลวงกับประชาชนก็ได้ทำการ เวนคืนกันเรียบร้อยนะครับ ก็ได้จ่ายเงินกันไปเรียบร้อยเนาะ แล้วก็หลายๆท่านก็สอบถามกันเข้ามานะครับ ว่าในเรื่องของ ตัวโครงการจริงๆแล้วนะครับ อ่า เดินทางไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยผมก็เลยต้องได้ออกมา อ่าดูข้อเท็จจริงให้กับประชาชนทุกท่านนะครับ ที่ได้ทำการสอบถามเข้ามาเนาะ อันนี้รู้สึกว่า ต้องเป็นทางข้ามหรือเปล่าครับ ตอนนี้น่าจะทางข้ามไปนี่นะ น่าจะไปฝั่งนี้นะ แต่ว่าตรงนี้มันเป็นห้วยหรือเปล่าครับ ไม่ไม่แน่ใจ อ๋อ รู้ละ รู้ละ ครับเมื่อมาถึงจุดนี้นะครับ ก็เป็นจุดที่อยู่ ตรงวัดอ่า อะไรนะเขาเรียกว่าวัดอะไรที่มันมีปัญหากันน่ะในเรื่องของ อ่าการเวนคืนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ อ่า ศาสนสมบัตินะครับ นี่นะครับ เขาบอกว่าข้างล่างตรงนี้นะครับเป็น เป็นส่วนของ ศาสนสมบัตินะครับที่ทางวัดเขา ปกป้องไว้นะครับแต่ว่าเราไม่รู้ว่าความ จริงนะครับมันเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็เป็นในส่วนของ ส่วนก่อสร้างนะครับ โอเคนะครับก็คือเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ลัดเลาะระหว่าง วัดอ่า ที่เขาเรียกว่าอะไรวะ วัดถ้ำพระนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ มาถูกช่วงรถ วิ่งสวนทางกัน เลนเลนเดียวนะครับ นี่ครับมาดูซิครับว่าที่เขาจะไปยังไง เราต้องถอยนะครับ เราต้องถอยเราต้องถอย อ่า น่าจะพ้นละ นะครับ น่าจะพ้นแล้วนะครับ นี่นะครับ มาดู การทำงานแล้วก็ความลำบากของ เผื่อจะได้เป็นเส้นทางที่สวยงามหรือว่าเผื่อจะได้เป็นตัวสะพานหรือว่าเป็นตัว อ่าเนี่ย มันค่อนข้างที่จะลำบากเลยนะครับ อ่า เนี่ยครับ เราเป็นเส้นทางไปตามสวนยางตาม ที่พื้นที่ของชาวบ้านนะครับ โอ้โห ตรงนี้เป็น บอกได้เลยว่า จุดเสียวอีกจุดหนึ่งนะครับ นี่เป็นจุดที่แบบว่า ลงไปลึกๆแล้วก็โค้งขึ้นนะ ถ้าเกิดว่ารถคันไหนนะครับ ไม่มีแรงพอเนี่ย นะครับ โดยเฉพาะพวก รถสิบล้อหรือ ใช้บรรทุกอะไรเงี้ย ถ้าเกิดไม่มีแรงพอไปไม่ได้ ไปไม่ได้จริงๆ เนี่ยจุดนี้ก็เป็นจุดที่ไว้ดูดน้ำนะครับ เพื่อใช้ในการ นำมา รถถนนนะ ถนนนี้แบบบอกได้เลยว่าทุลักทุเลนะครับ กว่าจะมาเป็นสะพานมิตรภาพไทย-ลาวแห่งที่ห้าหรือว่าตัว โครงการ สวยๆงามๆแบบนี้นะครับ มาดูเบื้องหลังกันสิครับว่า คนที่ต้องทำถนนหรือว่าคนที่มาทำการก่อสร้างเนี่ย ต้องทำงานขนาดไหนนะครับ ถึงจะออกมาสวยงามขนาดนั้นนะครับ โอเค ตรงนี้ก็อยู่ในช่วงของการปรับพื้นที่นะครับ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงของการ อ่า เขาเรียกว่า ช่องลึกนะครับ ช่องลึกของถนนหรือว่าของพื้นที่นะครับ พูดง่ายๆว่าเขาต้องปรับพื้นที่ให้มันเท่ากันทั้งหมดนะครับ นี่คือความยากของการก่อสร้างนะครับ ต้องปรับพื้นที่ให้มันเท่ากันทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ดิน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอะไรต่างๆนะครับ ก็ อ่า ต้องปรับให้มันเข้ากับ เข้ากันทั้งหมดนะครับ เนี่ยรถของโครงการนะครับ รถของโครงการ เนี่ยฝั่งนี้รถมัน สัญจรไปมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถสิบล้อหรือว่ารถ ขนาด ใหญ่นะครับ หรือว่ารถขนาดเล็กเนี่ยก็สัญจรไปมาทำให้ถนนมันแน่นแล้วนะครับ ถนนแน่นจนแบบ ไม่มีการฟรีอะไรต่างๆแล้วนะครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น อะไรสักอย่างนะ ผมไม่รู้ว่า ตัว อันนี้มันเป็นยังไงนะ ตอนนี้ก็รดน้ำนะครับ น้ำรดรดน้ำถนนนะครับเพื่อจะให้ เกิดความแน่นมากขึ้นนะครับ นี่นะครับเรามาถึงเส้นที่ตัด เส้นทางทชนะครับ